คือว่า
ก้นหน่อยกะ
ใจได้ละ
ปีนเลย
ต้องหนังแตกๆหน่อย เพราะว่าพริกอย่างแน่เริ่มแตกละ
หอมขนาดมันได้กินมาปีปลายนะวันนี้จะลองกันมั้งอยากกินมั้ง
ดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน
สวัสดีครับอ๋อแรงนี่มาเปิดตัวบ้านพระเอกนะครับเด้อ อ่า
ครับ
เออตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ดาวกันแล้วแล้วนะครับเนี่ยใกล้นะครับใกล้จะได้วางจำหน่ายกันแล้วนะครับอืมจะมาอุดหนุน
ไปมาปากแดงมันได้พอดึก
อ่า ครับวันนี้เอกมีเมนูพิเศษแนะนำนะครับ อืมอย่างว่าไก่ควายกะ ไข่ออมเนาะ
อืมออมเขาไข่ออมแต่เขายันเขาตัวน้อย
โอ้
ปลาไหล
ปลาเยี่ยนหรือปลาไหลนะครับ เนอะ ครับ
เขาอยากว่าพริกก่อนนะครับเนาะ
สูตร ครับ สูตรน้ำเข้มข้น ลงมาแล้วครับ พวงมันหอมใส่ยังห้องไหนนี่
ใจเหมือนกับเนี่ยกะแกงอ่อมแล้วกะ
อ๋อมีพริกมีพวกเครื่องเทศเนาะ
เครื่องเทศ
ข่าจักไคร้ นะครับ
นี่ก็เหมือนเขายันตัวใหญ่ละ
อืม
แต่เขาตัวน้อยเนาะมันคกมันได้
เออ <laughs> ตัวน้อยลำไป
ความมันได้
แก๊สเขาก็รู้ก็หมดละแต่รอบนี้มันปลูกได้เปลี่ยนได้ละ
สันเตี้ยได้อยู่
<laughs> เออได้อยู่ อืมอาหารมะม่วง นี่ม่วงสามปีไอ้นี่นะ
ถามมันดูแล้วล่ะ
สามฤดูนะแกนกำลังเหมาะเดี๋ยวไอเบียร์มาผ่ากับมันกะปิสักหน่อยกันนะอืมน้ำลายปุหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเดียวลายผมจะหน่วยเรายังพอ
กะเออเนาะ
หน่วยหน่วยเท่านี้เต้าเดียวบ้านเปิ้ลนะเท่านี้
ปีนี้มะม่วงพอติด อืมแกนน้อยนะครับตอนนี้ เนี่ย แกนกำลังเหมาะนะครับ
ที่ตอนอ่ะแกนใจนะเขาบอกที่แกนอยู่นี่เนี่ย
เออเปียกกะปิด้วยเนอะเอออยาก
ว่ากับพี่หวานแบบนี้
เออ
หัวไปมันที่หัว
ม่วง ใกล้เมษาแล้วครับเนาะ มได้กินนะครับ รสชาติกำลังพอดีมันส้มลงไป แกงสูตรน้ำเข้มข้น เรียกว่าต้มเป็ดน้อยไปหน่อยเนาะ <laughs> น้ำมันใส่ลงไปเนาะ
ต้มเป็ดมันฟองงามโอ้
โอ้
โหตายละโอ้ยเฮ้ย
มันออกมาได้จะได้นี่
โดนไปจะไปยังไงกันเนี่ย
ล้างไว้ล้างไว้สะดุ้งหมด
โอ้เดี๋ยวผมตั้งคิดถึงนะ
เดี๋ยวต้องมาอุดหนุนเจ๊ดาวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวกำลังจะเปิดใหม่นะครับ
ที่ผมตั้งใจอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพ่อยันไปกว่ากระโดด
<laughs> ใส่นี่ก่อนเนาะ
ไอ้นี่ก่อน
เออ น้ำเข้มข้น อืม
อันตราย
น้ำเดือดแล้วครับ
เดี๋ยวมันถูกนะครับเนาะมันจะกระโดด
เออ ต้มแบบเข้มข้นอ๋อในปัจจัยนะน้ำเงี้ยวหม้อดินนะครับเนอะอืมเจ๊ดาวลงทุนซื้อหม้อดินมาละ ไก่หน่อย น้ำแป้งหน่อยจะได้สดน้ำด้วย
รักษาเราตึงอ่ะ
<laughs> เอาเราใส่ดีครับ
แต่มันโดด
เออ
น้อยไปกว่านี้ หอบเย็นเย็ด
เอาละ นี่รถอัพไปเฮ้ยเสียเบียร์ มันเข้าบ้านเลยฮะ
ไอ้ยะ ยังยังเด็กเข้าบ้านเนี่ย
อ่าน เออ
ก็ลวดปียการแล้วก็มาเนี่ย
อ่ะ
อันนี้ยังหางง้อมแล้วงอแง อัดไทย เปิ้งกะ
คนก็มา
อันนี้เป็นเป็นบ้องเป็นห้องบ้อง ไอ้
แกแกจะหมดละ ว่าคือเนี่ยไปขั้วแมงจอนี่กะ <laughs> แวะมาไอ้อีกชวนเก่งไปเยี่ยม เก่งเป็นตัว
อันนี้แกงบังนี่
เออหมูบังอะเป็นตัวเลย
บ่บังซ้ำมาแกงจั่วดู คือว่า
ก้นหน่อยกะ
ใจได้ละ
ปีนเลย
ต้องหนังมันแตกๆหน่อย เพราะว่าพริกอย่างแน่เริ่มแตกละ
หอมขนาดมันได้กินมาปีไปนะวันนี้จะลองกันมั้งอยากกินมาเมินละ
อืม ครบครบรอบแล้วอีก
ครบละ
อ๋อ ตามรักเหมือนเพียซาวันก่อนนะ
<laughs> ล่ำแล้วตั้งแต่กุมภาเดี๋ยวกลางเดือนมีนาละ สาวมีนาละอืม
พริกละ
ไม่เหมือน
เงยอย่างไร เอ๊ะ เออ
ไหน
ไหน
เจ๊
นะ
ไหน
ไหนน่ะนี่อ่ะ
ไหน
ไหนนี่ อืม โอ้อันนี้ถึงได้แล้ว อืมโอ้แตกแล้ว
ได้ละเอก
ตัวมันตัวใหญ่
อืม
อืม
ปักใส่เอาจับอ่ะตาตัวนี้ครับตัวรถแล้ว
พักใส่
ถ้ามันตัวใหญ่นี่เน็ต
มา
ใส่กันดีๆใหญ่เด้อ
ต้นหอมผักชีใบบักกูด ชีฝรั่งลงไปละ
มันมีน้ำพริกหวานเนี่ยมันมีไอ้น้ำมาซื้อน้ำพริก
หอมเลยหอมของใส่ใบมะกรูดอ่ะ
เนาะ อืมแต่
อืม
ใส่กันมันหมดอ่ะ
อืม
เออ
รวมรถ
อืมหลวมรสว่ะ
หมดจากกันอย่างว่า
ที่มันดังซัวนี่มันเจว่าเกียร์นะ ขี้ทรายก็เอก
กินน้ำมาก่อน ได้แต่งตัวยังกุ๊กบรรยากาศติดไฟอยู่อ่ะ
นั่นหรอกคอทั้งหลังเขายัง
กี่ลุงนั่นก็ว่าอ่ะ โอมามิกับเกลือ
เออไปใส่
จบ
แล้วน้ำปลาจับ
อืม อืม
หลังสูง
เออ เออเงา
เจ็บใจก็รู้ เฮ้ยน้ำตาลเลย
ช่วงนี้นี่คือว่าแป้งมันแป้งมันบ่ค่อยนัวเฮา
เออตั้งใด
แป้งนุ่มเนาะ
ค้ำใจ
ช่วงนี้พายุจะเข้าหมู่ตั้งใดของเนาะ เดี๋ยวดอยหลวงนี่ยังแบบแต่เลยนะครับบ่หันมีเลย ฝนออกตกมาแป๊บแป๊บ
เอาไว้ยกตรงอื่น
แล้วใจ ดีลงไปให้มันหน่อย
อืมมันกะปิมันสักก้อนนะเนาะ
นะเนาะมันก้อนเท่าไหร่
อืมเอาก้อนใหญ่ลำ
มาได้ละ ป่าได้เติมมาลุ้นอืมสูตรน้ำเข้มข้น กินปีปีกับเนี่ยนะครับ นั่งมาปีปลายละ
อ่าปองปีปองเหรียญ
ได้ละกำนี้ รถผมยังมาดับนะ
อ่ะ กองใส่มันจึงนักเลยนะโอมามินี่นะ อืม
ตัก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  อ้อมเสิร์ฟ
อืม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอ้ยเดี๋ยวจบ
เอาแล้วไปไปไหนขึ้นหนึ่งกำเนาะ
เออถ่ายแล้วเผาเพิ่มกำกับมันมีในล้อเผาอ่ะลูกเผาอ่ะ
จะได้มาเปลี่ยน
ถ้าตั้งลุ่มตั้งลุ่มมันจะเป็นเป็นต้นกล้วยให้แหละ
นี่สั่งซ่อมตู้เย็น
ย่อไปสักเมตรปลายสองเมตรเด้อ
ครับ
เอาถึงคนเลยเนาะยากขึ้นล่ะ
เครื่องซักผ้า
เป็นต้นลุ่มนะ
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่
เป็นต้นกล้วยต้นกล้วยออกก็ได้นะ
เปียก
เอาออกไปละเอาบังละ
ถ้าใครที่ว่าในเขตอำเภอดอยหลวงใคร
เดี๋ยวขึ้นมาคนเดียวเอาก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
แข่งใจผ้าลุมาได้เลย
เออ มาเนอร์ไป
มามา
อ่ามาได้เลย
ตั้งใต้
ฮะ
เพราะว่าพร้อมซ่อมอืม
โอ้โหไปเลยน้ำตาแล้ว แต่รถมันน่ะ
นี่ ใช่ สั่งเบียร์
ฉันเตีย
เขาซื้อรถเหมือนกัน
ซื้อรถเหมือนกัน
เนย แรงนี่เขาอ่านถึงแมงแมงมันหมดซุ่ม
เอฟซีว่าเออทีมงานนี่คือข่าวไม่โคคุดมดแมงมันนี่เหรอ
แล้ว แล้วแมงมันว่านั่นนะอ่ะแล้วแมงมันนั่นได้กี่พันเป็นหมื่นหมื่นเนาะ
ได้สักกันอ่ะ
อาโท
ถ้ามันขายก็ได้กะ
แล้วมาขายนะ
ว่าเลยมันแบ่งกันกิน
บาเตอกุ้มแบงกินต้องมากินยังมา
ไก่อ่ะ
กุ้มซ้ำ
กินกินป๊อกก็อิ่มเดียวอ่ะ
เออ เออ
แต่กิโลแหละ
ไปกินอิ่มๆก่อน
เอาละครับไปหัว
ว่ามันเหลีย
เออเอา
เตี้ยก่อน
มันเหลียคือว่าบ่ได้ใส่ต้มมะม่าเดียวอืม
อืม
โอ้นะอย่าไปขายกันได้เป็นหมื่นกันโดนหลายร้อย
อืม
นี่จ้ะกะ
มา
อืม
อืมหอมสมคน
อืม
มันอยู่ดีว่าคนที่เป็นกินจ้าง
อืม
ต้นงามครับถ้วยลำรองอ่ะ อย่างเขาบนห้องถ้วยอย่างเขาถ้วยลำรอง
ช่วยแบ่งช่วยแบ่ง
เออถ้วยแบงอืมเขาว่าถ้วยลำรอง
ตักตีนไปตักตีนมาทีบน้ำยังเก่าอยู่นี่
เฮ้ยห่อนแต่
อืมไปกินซะดีนะอืม
อืมสุดยอดแล้ว
ยังไม่เคยจะอู้เลยเลย
หลับพานนี่มันต้องมาแหลก นะเต็มเลย
แดงมาละนะครับมันต้องคลายสิ้นกันใส่ยาฆ่าเชื้อไปหน่อย อืม ตัวเนาะเครื่องก็บดับ
เดี๋ยวไปดาครัวก่อน ตึกเราดิละหาตึก
อืม
สุดยอด
อืม
อ่ะฮะ อุมามิมึงหลำ
อืม
เอ้ยห่อนอืม
เออโอเคเนาะอืม
อ่ะ ได้ผ่าน
อืม หนึ่งเมนู
ถ้าจะไปด่วนเนี่ยคือว่าห่อไปตัวเหี่ย
แกงน้ำข้น อืม
อืม ลิ้นโตน้อยตัว
ขอจิ้มหน่อยนะครับเด้อ ปีปลายแล้วไม่ได้กิน
หยอกนัดเออ
ล็อก
อืม กำลังดีกำลังดี
นี่ ติ่งนี่
น้องนี่อยากเลี้ยงเลยต้องถามเมีย
อันนี้นี่ติ่ง
เบี้ยมเลี้ยกันเลี้ยเลี้ยกันต่อแม่กัน
หมาตัวนี้ออกผลปู้บดห้าตัว
นี่คนกินจ้าง
เดี๋ยว
พอแล้ว
นะ
ดีมั้ยนะ
พอสีมันเถอะ
เนอะ
อยู่ไหนปื้มเมียนะไง
ต้องละ ซ้ายกับ
ได้เช้าวันละเก็บอันนี้ละ
ไส้นี่คือว่าต้องรวมกัน
อ๋อจะมีไส้เลย
เก็บถึงเดือนละ
อืมเน็ต
อืม
ตัวมันจะไงนะพอเถอะพอแม่มันเถอะ
ตัวเมียนะดี
หมาละ
มาในโค้งกันลูกอิงหน้ากากตัวน้อยๆกะ
โอ้เลี้ยง เลี้ยงแมวอันยุ่มจะนี่
เนี่ยคนกบคนนี้ละพอแล้วมันต้องเป็นจีบเป็นริมมันละ
หมามันจะยุ่ง
ตัวใหญ่ไป
เนี่ย
บรรยากาศเดี๋ยวตอนนี้ไปทำกิจกรรมตั้งแมงจรมา
บอกกินหยัง
อยากขาดแล้ว
คั่ว กับยาฆ่าเชื้อมั้ง
พอว่ามันน่าใจลูกเขาน่ะเนาะ
ดำนี่
โอ้นี่ของลำของมีน้อยนะเองเนาะโอกาสหน้าโอกาสหน้าครับจัดเต็มโอ้เปียกกินมั้งกับเพื่อน
เนาะน้อยแต่
พอละอะไรนี่พอกินไปกับไปกัน
ฮะ
เออนี่ไปห่อเอาไปยัง
เออไปเลยนะ
เอาพอกัน
ไปกินมั้งอ่ะ
ไปเลย
ดูโอ้นี่ครั้งแรกปีนี้นะครับกำลังมากิน
พอละนี่ยันนี่ให้กินในยานะจ๊ะ
กินบอกเป็นยา
เบียร์
เยี่ยมกินกันเหรอวะ
ของของ
เออ
ของมีน้อยว่ะยัน
กินกับตอกมันเฮ้ย
ตัวน้อยน้อย
กินกับเต้าลวกก็ ใส่กินกับเต้าก็ใส่กว่าเบียร์
กระดูกมันกินมาได้
โยนมี
อืม เดี๋ยวสักวันเนี่ยมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนอะก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นน้ำเงี้ยวหม้อดิน
ไปกันไหนเลยเอกมา
ครับเจ๊ดาว
ไปจุกไก่
อืม อืม
จุกไก่
นี่เหรอก๋วยเตี๋ยวไก่มั้งคะ
แม่แบบนี้ยากก็จุกไก่
อืมก๋วยเตี๋ยวไก่ครับน้ำเงี้ยวหม้อดิน
ยังบ่ดี
อ่านะครับ
ไก่พะล่าเนาะไก่
เดี๋ยว
ไก่มาละ
พะล่าไก่
เออมาล่าเขาถ่ายแล้วเนาะ
ไก่พะล่านะ
แต่ตอนนี้ยังมาแล้วดีแล้วนะครับเพราะว่าไฟยังไม่ได้ติดใจเนาะ
อ่า อ่าโอเค
อ่ารอให้มัน
ไม่ได้ก็ขายได้อยู่รอบซอกทุกวันนี้มันมีโทรศัพท์อ่ะ
วันสองวันนะครับเดี๋ยว ดูเลิกดูยามก่อนว่าเปิดวันไหนมันจะดีนะครับ
จะอยู่ซอกอยู่มุมไหนถ้ามัน
พอคะแนน
แก้ไขร่ำรวย
อยู่ปากทุกอย่างคนอ่ะ
อืม
พอคะแนนมันล้ำเด้อพี่น้อง
เออ
ถ้ามันล้ำกับ
ออกถึงมาหมดเนาะ
บางคนว่ามันอยู่
โอเค
มาทางคุณใหญ่บักเดียว
อันนี้ขอบคุณเอกนะครับเนอะขอบคุณเอกนะครับเปียกเลยมาแจมกันนะครับเดี๋ยวเขาจะมีภารกิจ
ครับผม ครับผม
โอเคโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ตั้งปุ้นอยู่ครับอืมหนองสำขา กินครับ
บอกพ่อว่าต้องใส่น้ำตาล
จากนี้ก็มาถึงมาได้ตอบคอมเมนต์กันแล้วนะครับเนาะขอสุมาอภัยนะ
ใช่ต้องใช่ครับ
ใส่น้ำตาลมันมันดีมาก
ครับคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนอะนะครับ
เพราะมีน้ำตาลบนโต๊ะอยู่แล้ว
มันดีมาก
ฝาก
ขนาดไปตามโต๊ะมาหนาที่แล้วตามมาใส่น้ำตาลนี่เขากินได้
ตักหาตั้งเฟซตั้งไลน์นะครับ
เออ
นะครับโอเค
อ่า
แม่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 
ครับแล้วคลิปหน้าเอาป้ากันนะครับ
จะเป็นได้แค่หน่อยน้อย
คือบนโต๊ะมันมีอยู่แล้ว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตาลบนโต๊ะมีแล้ว
ที่แรกว่าจะไปหนองสำขาเปลี่ยนแผนอยู่แล้วหลังบ้านไอ้เอก <laughs> เซฟกระทะรู้บันเลงแล้วครับ โอ้เมนูนี่ โปรตีนสูง อ้วแมงจอนหรือแมงจี้ซอน แมงจอนนี่กำลังไข่นะครับแล้วก็ต้องมันขาวเลยนี่ ฝีมือนะชา บันเลง <laughs> พอเติมอะไรที่ต้มแกงแกงไผ่เยี่ยน กวนเครื่องครัวมันนัก จัดครับ นี่สูตรคั่วต้มแล้วคั่วอืมเจดาวมาแล้วครับ
ตัวมันจะเปิดเสีย
เปิดไปไหนเปิดไปไหนแล้วก๋วยเตี๋ยว
สามภาษาสอง
ต้นเดือน
ต้นเดือนต้นเดือน
เมษาจ้า
เออเอาเลือกงามยามดีเนาะเดี๋ยวจะมาอุดหนุนเนอะ
แต่งานวันนี้ครับเปิด
เดี๋ยวก็เอาตู้เมืองมาเห็นก่อน
อ๋อตู้มาก่อน
ขนาดนั้นก่อน
ตู้เมืองมาเจอเหมือนกับรถในกาตัว
โอ้ใหญ่ใหญ่
<laughs> ตู้มาเจอมาก่อนแม่นแม่นแม่นเปิดร้านแก้ร้านขายมันต้องอ่านอากา
เออ ตู้เมืองมาเจอเหมือนกับรถใหม่ในกระเป๋าอ่ะ
ต้องมี อืม
อืม
ต้องมีต้องมี อืม
สายพอเพิ่มมันมัน
อืม ปลาทำเมนูเด็ดพูดที่ศูนย์
แล้วไปในแกนั่นเดี๋ยว
อืม
นาแล้วครับผู้ช่วยเขาก็มาลองจิ้มด้วยกันเนอะ
ไฟมันเหมือนเห็นว่าว่าเออ
เออนี่ครับ
มันกำลังหาได้พิษนายางเนาะครับเนาะ
แก๊สมันใส่ออน
ก็มี
ไอ้เดี๋ยวนี้ก่อนสิ้นเดือนนี้เนาะ
จะได้ร่วมกันครับ
จัดเนาะ จัดให้หน่อย เปิด อืมเปิดในสวนมันอะ <laughs> เปิดแต่บ้านไหวก็เขาลองเรียนกัน <laughs> กินเหล้าเหมือนล้ำ <laughs> เปิดเพลงดังผมได้เดี๋ยวง่ายอยู่ในสวนมันครับอืม
เดี๋ยวงานมาทูนนั่นคาราเนี่ยเนี่ย
โอเค เออ